สนุกสนามทีสองพาทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศสนามฟุตบอลใน ThaiLeague สอง ที่สนามศรีนครลำดวนบ้านของลำดวนเพลิงศรีสะเกษยูไนเต็ดที่กำลังรอต้อนรับดาร์บี้แมตช์ของศรีสะเกษครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทั้งสองสโมสร เราจะชวนทุกคนไปรู้จักสนามแห่งนี้ในมุมที่อาจไม่เคยรู้มาก่อน อย่าลืมกดติดตามช่องและเคาะหน้าจอ สอง ครั้งถ้าคุณคือแฟนบอลตัวจริงครับ รู้หรือไม่สนามแห่งนี้มีความจุ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ที่นั่งรองรับแฟนบอลตลอดทั้งฤดูกาลได้ถึง สามหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบหก คน เฉลี่ย สองพันสี่สิบสี่ คนต่อนัดเป็นอันดับ สาม ของ ThaiLeague สอง และฤดูกาลหน้าสนามแห่งนี้จะเป็นดาร์บี้แมตช์ที่อยู่ใกล้ที่สุดในทีสอง เพราะราศีสไลยูไนเต็ดเพิ่งเลื่อนชั้นมาเล่นในทีสอง ใช้สนามกีฬากลางจังหวัดศรีสะเกษเป็นบ้าน ซึ่งอยู่ห่างจากสนามศรีนครลำดวนเพียง สองจุดเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น เรียกได้ว่าใกล้กว่าเกษตรศาสตร์กับโปลิศเทโรเสียอีกครับ ผลงานของศรีสะเกษในสนามแห่งนี้คือราชาเสมอเพราะว่าเสมอไปถึง หก นัดจาก สิบหก นัดมากที่สุดในลีก โดยนัดที่มีผู้ชมมากที่สุด สองพันเก้าร้อยยี่สิบสาม คนเมื่อเจอกับชลบุรี เอฟ ซี ก็จบด้วยผลเสมอ หนึ่งหนึ่ง เช่นกัน แสดงให้เห็นถึงการเล่นที่มั่นคงและยากต่อการเอาชนะโดยเฉพาะเมื่อเล่นต่อหน้าแฟนบอลของศรีสะเกษยูไนเต็ด แล้วยิ่งในฤดูกาลหน้าสนามแห่งนี้จะได้ต้อนรับกับดาร์บี้ศรีสะเกษทั้งศรีสะเกษยูไนเต็ดและราศีสไลยูไนเต็ดจะได้เจอกันในสนามประจำจังหวัด และนี่อาจเป็นนัดที่จะสร้างสถิติยอดผู้ชมในสนามสูงสุดของทั้งสองสโมสรก็เป็นได้ แล้วคุณล่ะเคยมาดูบอลที่สนามแห่งนี้แล้วหรือยังรอชมสนามถัดไปกับสนามทีสองครับ